คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะสองตัวเน้นๆนะครับในงวดประจำวันพุธที่สิบห้ามิถุนายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบนะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็ขอฝากด้วยนะครับฝากกด subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้แอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับหาตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับมาให้ เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเจาะสองตัวเน้นๆก็ไม่ทำ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับก็เข้านะครับทั้งห้าศูนย์นะครับห้าเก้าแล้วก็หนึ่งเก้านะครับฝั่งลาวก็ได้เฮนะครับสำหรับสูตรเจาะของเรานะครับ สำหรับแนวทางเลขที่ออกในวันที่สิบสามนะครับวันจันทร์นะครับมิถุนายนนะครับก็จะมีหนึ่งเก้าห้าศูนย์แปดเจ็ดนะครับหนึ่งเก้าห้าศูนย์แปดเจ็ดนะครับศูนย์มาโหดมากเลยนะศูนย์นี่มาหนึ่งงวดสองงวดสามงวดสี่งวดห้างวดแล้วนะครับผมเหยียบมาทุกงวดนะครับเว้นแค่งวดที่ห้านะครับศูนย์นี่มาโหดมากเลยเดือนนี้นะครับ สำหรับแนวทางนะบางที่ก็จะเอาเก้าหนึ่งนะครับเป็นเกณฑ์ล่างก็เข้านะครับแอดเจาะให้อยู่บางที่เอาเก้าห้าเป็นเกณฑ์ล่างเจาะให้อยู่บางที่ก็ห้าศูนย์นะครับสำหรับเม็ดเดียวแอดมินได้ห้านะครับสายวิ่งสายรูดเวฟสี่ตัวนี้จะเอาห้าศูนย์นะครับเป็นเกณฑ์ล่างแอดคิมรับประกันเลยเลขล่างแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับ สำหรับศูนย์แปดเจ็ดนะครับสามตัวบนด้วยกันนะครับก็ถือว่าผ่านนะครับเดินทางมาถึงหกงวดนะครับก็เข้าทั้งหกงวดนะครับสำหรับสูตรของแอดคิมนะครับแอดคิมก็ทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับกับสูตรตารางวันนะครับเพราะช่องแอดคิมไปตามสูตรนะครับแอดคิมก็เจาะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับชุดสูตรนะครับก็จะคัดให้เน้นๆเหมือนเดิมนะครับ สำหรับงวดวันที่สิบห้ามิถุนายนแอดคิมก็ทำไปตามสูตรตารางวันนะครับเป็นสูตรของมังกรทองนะครับแอดคิมก็มีสามสูตรในการคำนวณไทยและก็ลาวนะครับก็จะมีสูตรตารางวันมังกรทองสูตรถุงเงินและก็สูตรเดินดีนะครับใช้ในการคำนวณของรัฐบาลไทยและก็ลาวพัฒนานะครับสำหรับฮานอยหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้คำนวณสูตรลาวและก็ไทยเท่านั้นนะครับ สูตรนี้ดูแล้วรวยนะครับสูตรนี้แอดมินก็ได้มาตั้งแต่อายุสิบแปดปีนะครับตอนนี้ก็สี่สิบแล้วนะครับเพิ่งได้มีโอกาสมานำเสนอมาออกอากาศ เอฟ ซี พี่น้องรับชมประมาณปีกว่าๆนะครับก็จะมีวันจันทร์นะครับวันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับเลขออกวันไหนเราก็จะคำนวณสูตรให้วันนั้นนะครับก็จะมีตำราจับคู่อีกใบหนึ่งนะครับในการคิดคำนวณสูตรนะครับ ครับผมสมมุติว่าสูตรไหนให้เข้านะครับผมลาวพัฒนามีอยู่สิบสี่ครั้งหรือสิบสามครั้งนะครับ เข้าลาวพัฒนาเจ็ดครั้งห้าครั้งนี่เปลี่ยนสูตรเลยนะครับจะใช้สูตรใหม่ในการคำนวณนะครับต้องเข้าประมาณเก้าหรือว่าสิบขึ้นไปถึงจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับเก้าครั้งสิบครั้งนี่ผ่านนะครับ โอเคนะครับแอดมินก็จะมาสรุปย่อๆให้ดูนะครับของไทยก็เข้าดีนะครับ สำหรับรัฐบาลไทยนะครับในงวดประจำวันที่หนึ่งนะครับ มิถุนายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลขที่ออกสามตัวล่างหนึ่งเก้าหกนะครับข้างบนนะครับหนึ่งเก้าหกข้างล่างสองศูนย์สองนะครับแอดคิมก็เจาะในสูตรตารางเจาะได้สองกับหนึ่งนะครับสามตัวเก็บแตกนะครับแอดได้หนึ่งเก้าห้านะครับเลขออกหนึ่งเก้าหกก็ถือว่าหนึ่งเราก็มาสำหรับล่างนะครับศูนย์สองเข้าตัวเจาะนะครับเต็มๆเลยนะครับอันนี้สำหรับรัฐบาลไทยนะครับก็สรุปย่อๆให้ดูนะครับ สำหรับวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับของลาวพัฒนานะครับแอดคิมจับได้ห้ากับสี่นะครับได้ห้ากับสี่นะครับถ้าได้ห้ากับ เจ็ดนี่แจ่มเลยแต่ว่าได้ลองให้เก้าอยู่เก้า สี่ ห้านะครับแอดมินเจาะได้สามตัวเก้า ห้าคือชุดรองเก้า ห้านี่จะไปเข้าฝั่งลาวนะครับ เอาเก้า หนึ่ง เก้า หนึ่งพุทธพีนะเจาะให้อยู่เก้า หนึ่งแล้วก็เก้า ห้าก็เข้าห้าตัวแล้วก็ห้า ศูนย์ก็เข้าฝั่งไทยก็ถือว่าผ่านนะครับเลขเจ็ดก็มานะครับถ้าจับได้เจ็ดกับห้านี่ทั้งไทยทั้งลาวเลยนะครับ ถ้าวันพุธนะครับก็จะมีเลขสี่เลขแปดเลขสองเลขห้าเลขเก้านะครับเลขหนึ่งกับเลขศูนย์คือเลขส่วนเกินแอดก็สามารถจับคู่จับวินได้เหมือนกันนะครับแอดมินก็จะคัดออก ให้เหลือหกตัวนะครับเพื่อในการจับคู่ชุดวินนะครับ ก็จะใช้สูตรในมังกรทองแล้วก็สูตรจากทางช่องผสมมาส่วนมากจะมังกรทองนะครับ โอเคนะครับงวดที่แล้วเข้าหนึ่งเก้าห้าเก้า ห้าเก้าเก้าห้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับ สำหรับงวดนี้ก็เจาะห้าหนึ่งศูนย์แปดเก้าสี่นะครับชุดวินนะครับสำหรับสูตรเจาะสามตัวสองตัวก็ประกบคู่เรียบร้อยแล้วนะครับก็มาชมกันเลยนะครับแอดมินก็เจาะประกบคู่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับสูตรเจาะสองตัวก็มาชมกันเลย เน้นๆนะครับไม่เยอะนะครับสามคู่นะครับ สำหรับตัวแรกจะสูตรเจาะของมังกรทองนะครับจะเจาะได้อยู่ที่หนึ่งนะครับก็จะมีศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่งแล้วก็แปด หนึ่งนะครับสำหรับเด่นหนึ่งนะครับก็จะมีตัวเด่นนะครับสำหรับคนงบน้อยแปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง สองนะครับศูนย์ หนึ่งรองนะครับรองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับคนงบปานกลางนะครับ สำหรับตัวที่สองจะใช้สูตรจากทางช่องนะครับก็คือเจ็ดนะครับในการคำนวณนะครับเจ็ดนะครับก็จะเจาะสามคู่นะครับผมก็ถือว่าไม่เยอะนะครับเจ็ดก็จะมีศูนย์ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ดนะครับหก เจ็ด เจ็ด หกนะครับ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ดนะครับเจ็ด หนึ่งรอง เจ็ด หนึ่งก็ต้องลองแจ่มเหมือนกันเจ็ด หนึ่งก็น่ากลัวนะครับคัดได้เหมือนกันเจ็ด หนึ่งก็สวยนะครับสองตัวห้ามพลาดนะครับเจ็ด หนึ่งนะครับศูนย์ เจ็ด เจ็ด หนึ่งนะครับชุดรองลองไว้เลยนะครับไม่พลาดนะครับสำหรับชุดรองนะครับบางทีเข้าชุดรองนะครับสำหรับเจ็ดนี่คือสูตรจากทางช่องนะครับตามนี้นะครับสำหรับสูตรเจาะสองตัววิ่งลูดหนึ่งกับเจ็ดนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบหนึ่งกับเจ็ดนะครับแอดมินจะใช้สูตรมังกรทองเจาะให้ในตารางเลย นะครับจะเจาะอยู่ที่ห้านะครับผมถ้าไม่ชื่นชอบ อ่าหนึ่งกับเจ็ดนะครับจะลองให้นะครับตัวสุดท้ายนะครับก็คือห้าจะลองให้นะครับ เลขหกตัวก็จะลองให้สามตัวก็จะมีหนึ่ง ห้า เจ็ด ห้าแล้วก็แปด ห้านะครับสำหรับคนงบน้อยระวังหนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง นะครับเจ็ด ห้า ห้า เจ็ดนะครับแปด ห้า ห้า แปดลองนะครับรองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับคนงบปานกลางนะครับตามนี้เลยนะครับสำหรับสูตรเจาะของเรานะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่เอมินคัดมาให้นะครับก็สามารถจับคู่ในตารางได้เลยมีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะครับชุดวินแอดมินก็เอามานำแบ่งปันนะครับจับคู่จับวินได้เลยนะครับ สำหรับสูตรเจาะสามตัวก็เจาะเรียบร้อยแล้วนะครับเด่นๆก็จะมีเจ็ด เจ็ด ห้านะครับแปด ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ เจ็ดนะครับสำหรับตัวเด่นนะครับชุดนะครับผมสามตัวนะครับ สำหรับชุดสี่ตัวนะครับก็จะจะประกบคู่ได้สี่คู่สามคู่นะก็จะมี หก เจ็ด เจ็ด ห้า หนึ่ง แปด ห้า หนึ่งแล้วก็หนึ่ง สอง ศูนย์ เจ็ดนะครับสำหรับชุดสี่ตัวนะครับ สำหรับเบิ้ลนะครับก็จะกันให้หนึ่ง หนึ่งนะครับห้า ห้าแล้วก็เจ็ด เจ็ดนะครับหนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้า ห้านะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่สิบห้ามิถุนายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ครับผมสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเจาะสองตัวเน้นๆนะครับถ้าชื่นชอบก่อนออกไปนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์แอดมินด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาใหม่ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนนะครับในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับเดินทางมาถึงหกงวดเราก็เข้าทั้งหกเลยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผม อยากได้สูตรเม็ดเดียวนะครับเม็ดเดียววิ่งล่างเม็ดเดียววิ่งบนนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับแอดมินก็จะไปค้นหาสูตรเด็ดๆมา เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อๆไปสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านเช่นเคยนะครับผมสวัสดีครับ